สวัสดีทักทายทุกๆคน <laughs> วันนี้ยายๆจะมาทำลาซันญ่านะทุกคน ดูนะ ยายๆก็ทำครั้งแรกเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นลาซันญ่าไหมเนาะ ก็ยายๆก็ยังไม่มีขั้นตอนการทำซอสทำอะไรไว้เนาะ เพราะว่ายายๆทำครั้งแรกจะลองดูก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จ <laughs> ยายๆก็จะทำ <laughs> ขั้นตอนการปรุงซอส อ่า อันนี้ซอสที่ว่ามีเนื้อเนื้อสัตว์เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสขาว ซอสขาวเนาะ เอาไว้ไว้ผสมรวมกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชีสเนาะ มอสซาเรลล่าชีส อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแผ่นลาซานญ่าเนาะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำกันเลยเนาะ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่ๆก็ใส่ อ่า ทาน้ำมันมะกอกแล้วเนาะ ก็จะโรยด้วยซอสขาวเนาะ โรยด้วยซอสขาวก่อน ตามสูตรเขานะทุกคนเนาะ โรยซอสขาว โรยซอสขาวเสร็จแล้วเราก็ใส่แผ่น แผ่นสูตรนี้เขาบอกไม่ต้องต้มเนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องต้ม บางสูตรเขาก็ต้องต้มก่อนเนาะ แต่อันนี้ยายๆไม่ต้มเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่อันนี้ ใส่อ่า ที่เป็นเนื้อสัตว์เนาะ ใส่ลงไปเนาะ นี่ เรามาดูนะ นี่ทุกคนได้หนึ่งชั้นแล้ว พอใส่อันนี้เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยซอสขาวอีกทีนึง แบบนี้ เนี่ย เราก็จะทำอย่างนี้ ทำจนกระทั่งเสร็จนะเนาะ จะกี่ชั้นก็แล้วแต่เนาะ ทำแบบนี้สลับกันไปจนกระทั่งหมด หมดซอส อ่า หมดแผ่นแป้งเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ที่ยายๆจะโรยชีสเนาะ อันนี้ก็จะโรยชีสนะ ชอบมากน้อยก็แล้วแต่เนาะ โรยลงไปเลย เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวยายๆก็จะเอาไปอบ แต่ว่าก่อนไปอบ เดี๋ยวเราจะคลุมด้วยฟอยล์ก่อนเนาะ คลุมด้วยฟอยล์ก่อนนะทุกคน นี่จ้าทุกคน เราคลุมด้วยฟอยล์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำการอบเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน มันจะเป็นลาซันญ่าไหมนะทุกคน เสร็จแล้วจ้าทุกคน <laughs> เรามาลุ้นไปพร้อมกันเนาะทุกคน เพิ่งออกมาจากอ่าเตาเลยทุกคน นี่ นี่เป็นไงบ้างทุกคน ว้าว <laughs> โอเคอยู่นะทุกคนดูสิ นี่ยายๆให้ดูใกล้ๆ น่ากินมากเลยเห็นไหมลาซันญ่า ครั้งแรกของยายๆทุกคน เดี๋ยวยายๆจะชิมแล้วก็จะเอามาบอกเนาะว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็โอเคนะ สีสันเนาะทุกคนเนาะ สีสันก็ สีสันก็ได้อยู่นะทุกคนเนาะ เนี่ยดูสิ น่ากินมากเลยเห็นไหม ครั้งแรก ครั้งแรกของการทำลาซันญ่าเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวยายๆจะชิมแล้วก็จะเอามาบอกทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่เข้ามาชมคลิปของยายๆ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ยายๆด้วยนะทุกคน เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ